โรงหมอหลักเก้า
อะไรเก้า
หลักเก้า
ร้อย
โรงหมอ109
เราอยู่แถวนี้
ยินดีบริการดี เว้าดี อันนี้ก็เป็นโรงหมอบ่เคยมาจักเทื่อเดะนี่
ตูน
เพิ่นว่าว่าอยู่แถวอัน ผู้สั่งกกงิ้วบ่
อ้าวคือบ่มาบ่
อันนี้ก็เป็นโรงหมอเนาะผู้ใดป่วยก็มาอยู่นี่จะเท้าอยู่นี่บ่มีเครื่องก็ไปสวรรค์ สวรรค์บ่มีเครื่องก็ไปมุกดาหาร เป็นเทื่อทำอิฐเลยเด้อนี่ ทุกคนเห็นอีพ่อแล้วพู้นเพิ่นอยู่พู้น นี่มาเกสรจีโอ้จียอน
อีหน่อยกินบ่ลูก
พู้อีพ่อคอยอยู่ทางพู้นไปย่างไป อันนี้คือหยังแผนกหยังโอ้โฮทุกคนก็สิเวลามาเฝ้าก็สินั่งอยู่ข้างนอกแบบนี้ทุกคนกินข้าวกินน้ำ เคยมาอีหลีเด้อนี่เทื่อทำอิฐคือกัน แผนกภายนอกรวมกระทบ ภายนอกรวมกระทบคือหยัง ฮ่าเฮ้อข้อยเห็น มาแล้วมาแล้ว เกสรมาเร็ว อุ๊ยสบายดี สบายดีบ่ นี่เห็นอีพ่อใครแล้ว อีพ่อใครแหละ
กำลังมา
จ๊ะเอ
เนี่ย
๋
เบิ่งห้องนั่น
ไปจอกเบิ่งลุงโดเป็นหยัง
นี่ ที่ทาง
ชึบจ๊ะของกิน
สบายดีสบายดี
นี่ให้จิมีเกสรมานำจียอนโอ้ <laughs> จียอนหนักแหละ ที่ใดอีลุงอยู่ไสพุ
ไปขับรถเกสรนะ
โอ้ทางไม่บ่
แม่น
แม่เกสรขับรถ
ตัวสองน้องนี่
ใส่จอดหรือใส่รถเหรอ
ผู้พระจอดอยู่ผู้
จอดคือแล่นเข้ามาพี่โลด
บ่ฮู้ว่าอยู่พี่
แล่นเข้ามาพี่มาซื้อมา
ก็บ่โทร รถเขากินเนี่ยตัวคันมีห้ามันบ่
บ่อยู่ผู้
บ่แม่น
เนี่ยตอนน่ะสองชั้น
เก่งกันมา
อ๋อเอ้ยอู อ๋อนี่เป็นห้องหมอเนาะ ก็จะเป็นแต่ละห้องแบบนี้ อยู่ไสอีลุงอยู่ไส อีลุงอยู่ไสเอ้าวะ <laughs> โอ้ยสิได้ โอ้ยสบายดีป่าไวลุง
โอ้คอยทางอยู่
อืม เป็นแนวใดนี่นะ
ก็เลยไปน้ำกันเนาะคนจะคือกันเนาะ
มีแต่คนว่าคือกันมีแต่คนว่าคือกัน
มัน
เป็นแนวใด
ลมมันโตนคุมเลยมันแสดงขึ้น
บ่ ย่างบ่ได้เลยบ่นี่นะ
ว่านนี่ไปตีก็ยังบ่ได้
ติ่งก็ยังบ่ได้
มีแต่ว่ามีคนโทรลุกมานั่งนอนเครื่อง
สิได้ผ่าตัดบ่ลุงเลยเนี่ยดะ
เออวันศุกร์
วันศุกร์ ตายแล้ว
ขี่รถจักรอันบ่ได้เล้งไว้แล้วมันอัน
ลุงไปสิได
เอ้าเมื่อบ่อนกูเฮ็ดเวียกพุ่นแหละทางโรงงานน้ำตาลนี่นะ
นั้น
อ๋อไปดงมาเออ
คนเจาะสนามนี่แหละ
อืม
มา
อันนี้ก็
มัน
ทางซ้ายนี่เนาะมันอันนั้นบอก
เพิ่นนอนอยู่
กินข้าวเลย
มันบอก
เราและอีก
หมดละ
แต่อันกองใด
อู้อ๋อกล่องมันอันนี้บ่เออฉันปรับกล่องก่อน กล่องมันเบิดให้ เออมา เนาะเฮ้ยตามมา
น้องเฮานี่มันบ่ได้ มันก็ว่าเจ็บอันนี้ก็บ่เจ็บมันก็ตึงๆหน่อยนึงนะ
เป็นอีหยัง
มันบ่ติดกันเลย
ลุง กลับแล้วเด้อว่าสิไปนอนแล้วมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมาใหม่
อืม
อืม
อยู่ดีมีแฮงอืม
ดีไวๆ มื้อใดนะผ่าตัด
วันศุกร์
วันศุกร์บ่ ผ่าตัดใส่อันนี้บ่
ใส่เหล็ก
อ๋อ
วันศุกร์ผ่าตัด
อืม
ถ้าพ่อเมื่อก็ให้พ่อมาลงมา
วันศุกร์นะบ่
ถ้ามันสิเป็นตอนเช้าบ่ตอนแลงบ่ผ่าตัดแล้วบ่ฮู้
อืม
กูสั่งเขาทอดสโลมบ่ใส่ได้ไงมันแวบแล้วผ่าตัดที่เจ็บเฮาเจ็บมันอยู่นี่
อืม ยกบ่ได้เลยบ่
ตีนก็บ่ได้
ขี่รถจักรบ่คือลมหรือว่าขี่รถหยัง
ขี่รถจักรนะรถใหญ่รถใหญ่ลุงขายแล้ว
รถจักร เอ้าขายแล้ว
ขายแล้วบ่มีเงินขาย
อืม
ถ้าขี่รถจักรขี่
อืม ไปแล้วดีไวๆลุงกับบ่มีหลาย <laughs> ช่วยผ่าตัดพันหนึ่งให้ลุง
อืม ดี
อืมขายดีไวๆไปเด้อลุงเด้อ
อืมนะโชคดีโชคดี
หายไวๆ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาใหม่ ไปเดี๋ยวอันเพิ่นแม่เพิ่นนี่ทากี่ข้าวอยู่
อืม
อืมมา
จะได้จบ
ไปกับเรื่องซื้อจ้ะ
ค่ะ เกสรคือเก่งแท้ขับรถก็เป็น
ฉันพ่อปูปูปลาปลา
แต่เก่งอยู่นะไปใส่มาใส่ใดนี่
เขาได้ไปหั่นไปนี่
อ่านี่เขาบอกมีผู้ชายบ่อีพ่อขับเป็นบ่
มีพอค่ะครับเป็นแต่บอกขอเรียนเป็นเท่าใด
ปกติก็มีแต่เธอขับใช่ไหม
อ๋อพออยู่คนบ่มีผู้ชาย
อืม
แบบบ่มีแบบอายหยังนะมีแต่พอลำพูนอยู่ในห้องกับเรา
อืม บ่มีผู้ชาย
มีแต่คนควักแบบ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  เจ็ด
บ่มีผู้ชายเธอก็เลยเป็นผู้ชาย
ลองก็อ่ะเรามาละ
หานี่บ่
ลองก็จะปิ้งเท่าไหร่นะ
ตัวนี้150,000
ตัวน้อยได้สัก
150,000
ตัวนี้100,000
ตัวน้อย100,000
ลดได้อยู่ละ
เดี๋ยวรอมังก่อน
ลดได้อยู่ว่าวบอลต่อแม่นสิว่าวบอลขายโลด
รู้ได้เท่าไรตัวน้อยนะ
ตัวนี้เอาอัน80ก็ได้มาสิขายให้
60บ่ได้บ่
โอ้ย60ได้ตัวน้อย60
เลยนะคะเราองค์การสนามขอบใจเด้อ
บ่มีคนขาย
เด้อเด้อ
บ่มีคนขายแล้ว60กัน
ทำบันนับประมาณ
โอ้ยเธอจะซื้อเบอร์10นี่บ่
จังวะมึงก็ เราถามก่อน
อุ้ย อุ้ย
ขายคู่เท่าไหร่นะ
จียอน
ก็80นะ
80ก็
อันยังบ่แหมค่ะ
เบิ่ง
เอาตัวซุกแล้วบ่
ได้ยังจุ่มอันตัวใหญ่เท่าไหร่
ปิ้งไก่เซโนหอมหอม
ตัวละแสนนะซัมเมอร์
มี150,000 160,000
ตัวละแสนในซัมเมอร์เบิ่งลง
150,000 160,000
120,000ละ
120,000
อันนี้ด้วยซะ
120,000
กี่ข้าวมื้อละแสนไก่ตัวละแสนโอ้ยตาย
อัน รูดได้เท่าไหร่นี่
เอาจะโตเนาะ
อันนี้อันตัวละแสนเลยบ่ เดี๋ยวสองตัว
เอา230,000ไปนางสองตัว
ฮันบ่นอตตัวนี้
แม่นแม่น
รุ่นให้แน่สีเรานี่
ข่อยก็คุ้นเจ้าอยู่
โอเค นี่ไงคนขับเฮาที่จะพาเฮาไปนอน
พาเพื่อนไปนอนด้วยค่ะ
ไปอยู่ลาวนี่พวงมาลัยต้องอยู่ทางซ้าย อยู่ไทยพวงมาลัยอยู่ขวานี่อยู่ซ้าย แล้วก็วิ่งก็ต้องวิ่งเลน
ขวา
ขวา ไฟมันอาจจะบ่เห็นมาได้ถนนบ่มีไฟ ต้องอาศัยแค่ไฟตามรถเท่านั้น เดินทางกลางคืนประเทศลาวบ่มีไฟเนาะเธอเนาะไฟทางสองทางเนาะ
บ่มีเลย
อาศัยแต่ไฟตามรถ คนขับก็คือนี่ เกสรสุดสวย
จะเห็นอยู่บ่
เออมันต้องเปิดแฟลชโอเคอ่ะ มาทุกคนมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน นี่ เห็นหน่อไม้บ่มีหน่อไม้กระแสน้ำทุกคน นี่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยฮ้องอิหยังแซ่บนี่มากับเกสร
จะได้กินข้าวน้ำกันทุกคน
อยู่ลาวนี่กินแกงหน่อไม้กระแสงเขาต้องกินกับข้าวหุงเนาะเธอ
แม่นแล้วก็ผักแวนนี่ของแซ่บ
แต่ว่าอยู่ไทยนั่นกินแกงหน่อไม้กระแสงกินตำมะฮุ่งต้องกินกับข้าวเหนียว แป้กันเนาะแป้กันเนาะ
40เลย
แซ่บบ่เป็นหยังนะทายไปเลยหน่อไม้หวานหวานแม่หน่อไม้คุดเอาบ่
เอาอยู่ตลาดมันเห็น
หวานอะไรแซ่บเฮ้ยลองแกงให้เพิ่มก็
แซ่บปะเธอ
มันคือขม
ให้เพิ่มผมบ่กินข้าว
โอเคละทุกคน มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อแซ่บแซ่บแล้วก็กินกับผักแวนนี่ผักแวนแล้วก็มีแกงเห็ดเผิงน้ำนี่ แล้วก็ปิ้งไก่เซโน กินกับเจสอนคนงามกิยัน
เย็น
คนเอ้ยนะเพิ่นเอาแฟดอยู่พุ่น สบายดีแล้วก็อีแม่นำสบายดีแม่ มากินข้าวนำกันทุกคน